แล้วดูฮิวคนเดียวไม่เรียกกูด้วยนะ
<laughs> เลือดเต็ม
เจมส์เดินมาเจมส์
ก็แบ่งน้ำใจอะน้ำใจอะก็แบบเอ้ยโอมาเอาฮิวใกล้ๆกูก็จบแล้ว
สวยมาก ไม่มีอ่ะเหี้ยนักเตะพวกมึงอ่ะไม่มีอ่ะอยากวิ่งก็มาเอาดิ
สวยพี่มาร์ค
เล่นแบบเนี้ยไอ้เหี้ยเลยตายห่าแบบเนี้ยแหละ
อุ้ยสวยสัตว์พี่มาร์ค
เมื่อกี้มัน
สวยพี่สวยโอ้ยสวยพี่สวย
โอ้ย
<laughs> เอาซิลวาโลมเหรอวะไอ้เหี้ยไอ้โปอีว่ะ
โบอีโบอีโบอีผสมโทนี่ไป อุ้ยเฮียของเท้าเจาะเวทดีปะนี่
ชื่อมันเป็นอะไรผมไม่รู้นะมันทำกันยังไง
โอ้
อยากเดี่ยวหยุดอีก
อ๋อพอส
เรียบร้อ้ย
แล้วไอ้เชี่ยเอ ยอะไรของมึงวะเนี่ยมันคนดูมัน
ไข่พอด
อ๋อ
เข้ามาไง
ไอ้มิกไม่ ปิดคนดูวะ
ลื
โอ
ม
้ ไอ้รีมิกอีกแล้วไอ้รีมิกอีกแล
โอ้แล้วหมด้นี้มันในนีรีไม่ได้เหรอวะ
ว รีไม่ได้จ้า
ใช่ไหมคนดู
อย่าร้องมิกอย่าร้องมิกอย่าร้องมิกอย่าร้อง
เฮียคนดูพอดรัวๆอุ้ยเฮ้ย
มา เฮ้ยอัดสามเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้หนุ่ม
ไอ้เหี้ยไฮยาเตะเจ็บ
คนบ้านไหน
ไปบน
เจ็บเจ็บเจ็บกลับบ้านไปแล้วเจ็บไอ้เหี้ยมันมาไวจังวะ
ไอ้มิกไม่อัพฮิวอ่ะเวลหนึ่งอ่ะใครสอนให้อัพนกเนี่ยเพื่อนเอ้ย
อัพนก
เออแล้วรีมิกแล้วรีมิกจะมาแท็กกลางทำไมวะ
อัพนกอัพยู
เออเออเอาเอาเอาเออเอาพี่เอาแม่งเลยเอาแม่งเลย
พี่จะได้มาบนไงเป็นแผนผม มาบนพี่ได้มาบนเห็น
ไอ้
มึงก็รู้ว่าทีมเรามีคนเล่นไม่เป็นใจเย็นอย่าไปด่ามันเยอะมันได้เป็นสองตัวไอ้อะ
ปะ เป็นเทคนิค
พื้นฐานเพื่อนเอ้ยคิงโซเยอร์เขาก็ถอนอยู่ชาแนลเขาอะ
ขึ้นฐาน
<laughs>
ต้องไงนะ
คิงโซเยอร์ไงเพื่อน
กินเราเยอะทำมาวีด้วย
เพิ่งดูเมื่อกี้
แม่งตีโคตรแรงเลยว่ะ
ไป
เฮ้ยกูเก็บ stack ได้พี่ผมเก็บ stack ได้นะอู้มันฮิวว่ะ
โอ้ยถ้าเปน่าอยู่ก็ฆ่าได้แล้ว
เดิน คลิปบนมาพอดีป่ะพี่
เจ้ากูไม่ได้เจ้ากูไม่ได้
3 วิ3วิอุ้ย
เฮ้ยเริ่มเกียร์ไวขึ้นมาแล้วว่ะเริ่มเกียร์ไวขึ้นแล้วว่ะ
โอ้ลิกเตอร์มาทั้งทุก wave เลย offlane เขามาทุกเกมไอ้เหี้ยกูไม่เข้าใจไม่อันนี้จริงๆ
โอ้มึงเติมหน่อยเว้ยเฮ้ยมึงเติมหน่อยเว้ย
เหี้ยโอ้เมนเกมเมื่อกี้
กูก็ไปทุกเวฟ
มาทุก wave
กูไปทุกเวฟเหมือนกัน
แล้วไปแล้วหายแล้วหายไม่บอกด้วยนะหายไม่บอกด้วยนะ
ต้องดูดิเราต้องมีไหว
โอ้
โอ
พริบดิ
หิวหน่อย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 ไม่ใช่หิวให้คีบหิวให้กูเฮ้ย
้ย มีปาก
อยู่ในคีไม่ใช่เยอะ
ก็ไม่พูดไอ้ลิมิกโอ้เฮ้ยมังกรเล็ก
เหี้ย
โอ้ยเหี้ยลิกเตอร์เอากูเยอะเลย
กูว่าเสียแล้ววะ
ไม่ไหวว่ะไม่ไหวว่ะไม่ไหวว่ะ
เฮ้ยกูเริ่มเคลียร์ไวขึ้นแล้วว่ะเป็นเทคนิคกูเก่งขึ้นเลยเนี่ยเป็นหน้าออฟอะ
ขอสี่ก่อนนะ ก็บอกว่าออกเกาะไฟยังไม่เชื่อ
ได้ ต้องออกแล้วออกไปไม่ต้องออกแล้ว
เพื่อนเขาบวกกันรีมิกทำอะไรเนี้ย
มึงทำอะไรไอ้หมีไอ้เหี้ยโอ้
โอ้ เอออะไรวะโอ้ยไม่ไหวแล้วว่ะ
ยมัวแต่วนโอ้ยเชี่ยมึงดูดิ
โอ้
เพื่อนบวกในมังกรเล็ก 3 ตัวไม่งั้นตายหมดแล้วไอ้เหี้ย
มาตีธรรมดาแวร์ซิตด้วยนะเมื่อกี้
กูเคลียร์คลิปอยู่ไง
โอ
ไอ้ยี่บัสมันกระตุกว่ะไอ้สัตว์
้ โอ้ดูดิ
ลิกเตอร์หายอีกแล้วเหรอเฮ้ย
มีบัสมาแทนบัสมาอยู่บนแทน
เปิด
อยากสี่แล้วเนี่ยเฮ้ยได้นกผมสี่แล้วนะ
เฮ้ยมังกรมาจากไหนเนี่ยเอา
ก่อนวาร์ปมังกรวาร์ป
เฮ้ยมา ผมมี ulti ผมมี
ลิกเตอร์อยู่ไหนเนี่ยลิกเตอร์อยู่ไหนเนี่ย
ulti ไอ้เหี้ยกลัวลิกเตอร์ว่ะ
อินบ็อก ใครที่ชนะเมื่อกี้นะครับอินบ็อกไปที่เพจ
เฮ้ยกลางกลางกลางเอาดิดิดิ
อลิ
เบคอนรี
เอากลางดิเอากลางดิเอากลางเอากลาง
สเฮ้ยมึงเห็นอลิสปะ
เอาลิสเหรอเอาไหนกันแน่เนี่ย
โอ้กลางมันยากไปเฮ้ยมัน ulti มัน ulti ปล่อยไปปล่อยไปตายเฮ้ย
สรุปมึงเอาตัวอะไรกันแน่เนี่ย
เฮ้ยไปโอ้
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
บึ้มไอ้เหี้ย
มิกมิกมิกไม่ต้องมามิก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 มาทำไมเนี่ยใครบอกให้มาเนี่ย
ฮิวฮิวฮิวกูมีฮีนกูมีฮีน
ด้านหลังด้านหลังด้านหลังลิกเตอร์ลิกเตอร์อยู่
เฮ้ย
L ขวาลิกเตอร์อยู่ L ขวาด้านใน L ขวา
โอ้ยกูโดนโอ้โหแม่จ๋าแม่จ๋ากูก็กลัว
กลับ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  เอากลับทางฮายาเตะกลับทางฮายาเตะเฮ้ย
ฉันจะบินบินไป
ขอบคุณ NK ครับผม30 บาทขอบคุณครับ
เฮ้ยไม่พันนิดนะเว้ยเพื่อนๆเฮ้ยป้อมกากเฮ้ยเฮ้ย
ลิกเตอร์ไปไหนอ่ะโอ้ยหมดดุง
เออนี่ไงนี่ไงนี่
เฮ้ย
หมดดุง
ไงโอ้ยจะหมดดงเลยเมื่อกี้มันเตะโดนนะมันว่าว
offlane เปิดพุ่มหน่อยเฮ้อะเพื่อนเอ้ยมึงตัวแทงอ่ะ
ไล่ฮิวอยู่กูมีฮีนกูมีฮีน
โอ้ยเอาคนเล่นไม่เป็นมาอยู่ทีมเราลืมหมดแล้วไอ้อาวีเล่นไงกูระเบื่อจริง
เออ
เฮ้ยโอไดไหวบอกว่ามี ulti นะเว้ย
ได้อยู่
มันแท็กกลางไว้แกล่างเร็วเลยผมปล่อยนะกลาง
เริ่มไวแล้วว่ะ กด skill ใส่ไอ้นี่ได้ด้วย
เออให้ได้ล่างได้เนี่ย
ยัดได้เลยยัดได้เลยรอยัดได้เลยอ่ะ
ระวังเรา ลงเลอะล่างล่างลงเยอะลงเยอะ
เฮ้ยอย่าลืมอ่ะ
ชัวร์ปะเนี่ยมีมาร์คชัวร์ปะเนี่ยมีมาร์คชัวร์ปะเนี่ย
มาพี่ผมมาผมมาผมมา
เนี่ยล่างเยอะล่างเยอะ
ได้ผมมี stack เฮ้ยโอถอยมาเพื่อน
สวนได้ปะสวนได้ปะ
ใครทำมึงวะโอเพื่อน
ฉันจะบิน
สวย
บินไ
สวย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 สิ
สบาย
ป
โอ้ยเฮ้ยลิกเตอร์ฟิกงัดโอ้โหลิกเตอร์มาไอ้เหี้ยลิกเตอร์มาได้ไงไม่มีคอบอกเลยโอ้ยเหี้ย
โอ้โหว้าวว้าวว้าว โอ้ลิเตอร์มาอีกแล้วโอ้ยอะไรวะ
ล่างลิกเตอร์เลนล่าง
โอ้โหเพื่อนเอ้ยไอ้เหี้ยมันมาได้ไง
โอ้ย ไม่ไหวว่ะไม่อยากเล่นแล้วว่ะอะไรวะ
อ๋อไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันมา
<laughs>
ไม่ดู map กันนะมึงสายไม่ดู
ได้ไงวะ
map กันนะพวกมึงอ่ะ
ดู map ยังไงเพื่อนเอ้ยไอ้
โอ้
โอ
เหี้ยมัน
เจมส์เจมส์
้ย
มาได้ไง
ปล่อยเจมส์เจมส์เจมส์
เฮีย มันเวทบูมันเวทเล็กกูไปแล้วเพื่อน ทำอะไรไม่ได้อะมึงดูดิเฮียเรามีเปต้าเปน่ากากๆ
โอ้
โอ้ยเหี้ยตาย
อยู่อะ
เกาะเนี่ย
ไอ้เหี้ยมันมาได้ไงวะ
ต้องรอกูฟาร์มอีกสักพักเลยวะกูอยากได้โอมิก่อน
แล้วเมื่อกี้ถ้าลิกเตอร์ไม่มายังไงก็รอดเราอะคุ้มด้วย
เฮ้ยฮาเตะเจ็บเว้ยฮาเตะเจ็บเว้ย
ไม่รอดไม่รอด
ไอ้เหี้ยไม่อยู่แต่ตัวเองเพื่อนเอ้ยเกินไปไหม
กูเลื่อนรถอะมึงเลื่อนรถมันเมื่อไหร่เฮียถ้ามึงเลื่อนรถผิดให้
เอ้ยเอาดิ
เฮ้ยไม่เอาวะมีเฮ้ย
เอาโหเล่นในขนาดนี้เพื่อนเอ้ย
ไปโอ้โหมิกมิกมิก
หิวหน่อยมิก
กูลำสวนเหมือนกันนะกูก็มีลำนะเฮ้ยมาดิ
ได้ดิเฮ้ย
เอาปะ
ได้ดิได้ดิมิกเอ้ย
มิกไป
มิกเอ้ยเล่นเป็นปะวะ
จะแทงอยู่ กูไวสุดแล้วแหละพวกมึงยังไม่เข้า
ไอ้มิก
ไอ้มิกมึง
กันเลย
มึงไม
กดฮิวมึง
่ไปการกลางลิกเตอร์มันอยู่กลางมึงไม่ไปการกลางวะเชี่ยเอ้ยโอ้ย
โอ้ไอ้มิกมึงไม่ไปการกลางวะ
กูว่ากันอยู่นี่ไง
ไอ้เหี้ยลิ
เลิกเถอะ
ทำไมกลางมันไม่กันเลยวะ
กเตอร์ไม่เอาทุกอย่างเลยเหี้ย offlane เขาเล่นดีทุกเกมเลยเหี้ย
เออ
จริงไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย offlane
เฮ้ย
เอ้ยโอ้เป็น
เขาเล่นโคตรเข้มเลยแล้วดู
โอ้
off แล้วดิเดินมั่วซั่วหมดโอ้
ไอ้เหี้ยเขาเติมยับอ่ะ
ตัวเข้มเลยกูบอกให้
เขาเติมจนแบบขาพลิกอะไอ้เหี้ย
เออ โอ้ยโคตรเบื่อเลย
จริงเขาวิ่งจนเหนื่อยหอบขึ้นหมดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยเป็นอาหารไม่ได้ด้วยไอ้สัตว์
<laughs> โอ้ยทีมเราไม่เอาเลย
โอ้ลิกเตอร์อีกแล้ว
โอ้ยมาอีกแล้วอะไรวะเนี่ยโอมิก
ไอ้บีมมึงเล่นเป็นปะเนี่ยโอ
ไปแล้ว กูไปแล้วกูไปแล้วเพื่อนโอ้โห
้
กูก็แทงให้อยู่แล้วเนี่ย
มิกอะไรเนี่ย
โมนา stream ไหนโมนา stream เฟซบุ๊กครับเข้าไป report ได้นะนี่มันเป็นแค่นิสัยนี่คือเบาๆแล้วนะนี่มันคือ safe ดีแล้วนะ หลังไมค์มันเหี้ยกว่านี้อีกทุกคน
บนอย่างเยอะมึงไม่มาการไว้มิกโอ้เลนมึงอ่ะไอ้เชี่ยโอ้
เดินโลมอยู่
โอ้ยเฮียมึงเล่นเป็นมึงเล่นตำแหน่งอะไรมึงรู้หน้าที่มึงหน่อยมึงเล่นตำแหน่งอะไร
มึงเล่นเป็นซับเลยเหี้ยมึงตำแหน่งอะไรเนี่ยป้อมบนแตกอ้าวมึงดูป้อมบนแตกแล้วโอ้เอา
ตำแหน่งอะไรเฮ้ยมึงรู้หน้าที่มึงหน่อย มึงรู้หน้าที่หน่อยเฮ้ย
ป้อมบนแตกแล้วเอา
โอ้ยลิกเตอร์อีกแล้วโอ้โหพ่อมึง
เอา
มึงแน่ใจว่ากูอยู่ข้างบน
ตาย
เอา
มึงแน่ใจ
ป้อมบนแตกแล้วเอากูปล่อยแตกด้วยไอ้เหี้ย
ไม่แล้วมึง
มึงก็ถามโมนาดิมึงก็ถามโมนาดิ
อะไรเอาก็เพื่อนเล่นล่างหมดเลยไม่กูทำยังไงกูขึ้นไป
ล่าง
ออล่างเลยอล่างเลยอล่าง
กูก็โดนได
เฮ้ย ulti ผิด
เลยอย่างงี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาดิเฮ้ยอลิสอะ
ulti ลั่น ไอ้มิกกลับวาร์ปไปกันได้แล้วเพื่อนเอ้
กูขึ้นไป
<laughs> ไม่กลับด้วย
ย
กูขึ้นไปกูก็โดนไดตายมึงคิด
กูอยากชอบเลย
เลย
อะไรมึงคิดอะไรอยู่เฮ้ย
อะไรวะเนี่ยมึงโดดเข้ามาเจอกูดิ
นี่ไงเจอไป
เจอมึงเหรอไอ้เหี้ยเจอมึงเหรอเพื่อน
เพื่อนยืนกันเป็นตับบอกเจอไปดิ
มึงดูดิไม่มึงดูมึงให้กูมาการบนเนี่ยมึงดูเลือดกูดิบิ๊กมึงดูเลือดกูดิ
มึงเจ็บตลอดเวลาอยู่แล้วกูบอกเลยให้หลบ skill บ้างอ่ะเหี้ยเดินไม่เช็คอ่ะ
ไอ้เหี้ยลิกเตอร์ไปไหนอีกแล้วเนี่ยโอ้โหกูระแวงลิกเตอร์ทั้งเกมไอ้เหี้ยเล่นโคตรยากไอ้สัตว์
เป็นทับมึงจะระแวงทำไมอ่ะลิกเตอร์กูเป็นน้องกูยังไม่ระแวงเลย
ขำหน่อยเพื่อนเอ้ยมึง offlane น่ะ
ไอ้เหี้ยจะเข้าป้อมอยู่แล้ว
ฮิวให้เพื่อนหน่อยว่ะมิกกูไม่ไหวแล้วนะ
เพื่อนเลือดเต็มไอ้เหี้ย
มันลดแล้วเนี่ยมึงดูดิมึงก็ใช้ไปดิมานาก็เยอะโอ้จะเงียบไปทำไมเนี่ย
ไอ้มิกมึงฮิวดิเพื่อนมัน cooldown 15 วิเอง
กูไม่หิวอ่ะไอ้เหี้ยพวกมึงอ่ะ
โอ
เอามึงไม่ฮิวอ่ะกู้ไปแล้วไอ้สัตว์
มึงดูดิเฮียมึงดูคนเราเล่นดิเล่นโคตรเห็นแก่ตัวเลยลิมิกอะ
จริงไอ้เหี้ยไม่ไหวว่ะ
ไม่เอาเลยเลยมึงดูดิ
ไงต้องทำอย่างนี้เหรอถึงจะฮิวเพื่อนเอ้ย
โอ
มึงเจ็บเดี๋ยวกูก็หิวเองอ่ะ
้ กูรู้แล้วทำไงให้มันหิวมึงเล่นในใกล้แพ้ดิผมมันหิวเลยหิวทั้งวันอะ
โอเคโอเคเดี๋ยว ลิกเตอร์อีกแล้วโอ้โห
เออเอาดิ เอาแพ้ดิเอาแพ้ดิเอาแพ้ดิ
<laughs> เฮ้ยเอาแม่งดิเอาแม่งดิตรงกลางอะเอาแม่งดิ
โอ้ลิกเตอร์มันเติมเก่งมันไม่เมาเหรอวะไอ้เหี้ยมันเติมอะไรนะเพื่อนเอ้ย
กูเติมเยอะกว่ามันอีกเนี่ยกูยังไม่พักเลยไม้ใกล้
มึงไม่ได้เรียกว่าเติมมึงทิ้ง wave เพื่อนนะมึงทิ้งเลน
เออ
ทิ้งไอ้เหี้ยมึงก็เล่นเหมือนมัน
เลย
จริง
ไอ้เหี้ยทิ้งเวฟมึงชอบเนี่ยเติมอ่ะ
มึงจะฮิวยังไงอย่างเงี้ยมึงฮิวดิ
กูเติมแล้วไง คิวไปเลยตัดเมื่อกี้
ไม่ฮิว โอเคไม่ฮิวไอ้เหี้ยไปแล้วกู เออเพื่อนต้องอย่างงี้ไอ้เหี้ยมีฮิวหน่อย
เฮ้ยมันจะล้ำมันจะล้ำมิกฮิวให้หน่อยมิก
โอ้ยลิกเตอร์โอ้โหไอ้มี
โอ้ยมิกมึงไม่คุมมันไว้มิกมึงไม่คุมมันวะเฮ้ย
เมื่อกี้ เด็กประถมเล่นก็ได้ไอ้เหี้ยจะเล่นเจอพวกมึงอะกูบอกให้
มึงไม่คุมลิกเตอร์วะมิกมึงเล่นเป็นปะเนี่ย
เออไอ้เหี้ยมึงปล่อยลิกเตอร์ฆ่าเพื่อนได้ไงวะไอ้บิ๊ก
มิกฮิวให้กูหน่อยมิกมิกฮิ
เฉย
กูยังเล่น
วให้กูหน่อย
ลิกเตอร์อีกแล้วไอ้เหี้ยมึงมาดิไอ้สัตว์รอบนี้มึงมาเลยกูเอง มาดิเหี้ย
เฮ้ยในป้อมในป้อม
พัดไหล
มันไส้ไอ้เวน
มิกมึง stun มันดิมิกมึง stun มันดิโอ้โห
ไอ้เหี้ยไหนมึงเอามึงบินดิไอ้เหี้ย
โอ้โหเล่นไม่เป็นด้วยแล้วดูฮิวคนเดียวไม่เรียกกูด้วยนะ
<laughs> เลือดมึงเต็ม
เจมส์เดินมาเจมส์
ก็แบ่งน้ำใจอะน้ำใจอะก็แบบเอ้ยโอมาเอาฮิวใกล้ๆกูก็จบ
มา
ไม่มีอ่ะไอ้เหี้ยนักเตะของมึงอ่ะไม่มีอ่ะอยากวิ่งก็มาเอาดิ
แล้ว
สวยพี่มาร์คมันต้องอย่างนั้นไม่ต้องมีไอ้พี่บอกเกมไปเฮียเพื่อนบวกกันหลังป้อมไอ้สัตว์
มิกเอาเกมไปเลยมิกจริงๆนะเว้ย
เถียงกันอยู่นั่นแหละว่าเพื่อนบวกอะไรเพื่อนบวกอยู่หลังป้อมไอ้เหี้ยเถียงกัน
หิวแล้ว
มิกก็มึงจะเล่นได้แค่นี้มึงออกไปเลยเชื่อกูมึงลองออกไปดิมึงลองออกไปดิมึงลองออกแป๊บนึงแล้วชนะเลยเชื่อปะมึงออกแป๊บเดียวชนะเลย
อยู่นั่นแหละ ออกไปเลยไม่ต้องมีหรอก ออกไปเลยก็ได้จริงกูว่า
ไม่มีอ่ะพวกมึงอ่ะไม่มีกูมึงก็แพ้
ไอ้มิกไม่ออกตัดคิววะเพื่อนเอ้ยเอ้ย
เออไม่ออกวะเฮียมึงเป็นออฟนะเว้ยเฮ้ย
ไอ้มึง offlane มึงไม่ออกตัดเลือดวะมึงจะให้ mage ออกทำไมไอ้เชี่ยมึงให้คนมีประโยชน์อะเอาไปทำประโยชน์ไอ้เหี้ยตัวไม่
เอาเป็น
เฮ้ยอย่ามาเดินตามกูดิกูไม่อยากอยู่ใกล้มึงไอ้มิก
ประโยชน์มึงก็ทำเพื่อนี่ ไอ้เหี้ยไปไหนก็ไป
ไปดิมันก็ไป
อย่ามาอยู่ใกล้กูไป
กูออกเอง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 
อย่าเดินตามไม่เอา
ของดิของดิ
ไม่ตีไม่ตีมิกอยู่ใกล้กูไม่ตีรอมันไปไกลๆก่อน
ไอ้เฮียลิกเตอร์อีกแล้วแม่มาดิกู ulti แม่งเลยเฮียรอบเนี้ยมาดิเพื่อน
มิกมึงไม่ stun มันละมึงเล่นเป็นไหมเนี่ย
โอ
มึงเกี่ยวให้กูก่อนดิโดดเข้าไปโดดเข้าไป
้ ไอ้ลิกเตอร์ลงล่าง
กูเริ่มงงแล้วว่ะเอ้ยเฮ้ยเอาดิมิก มันฉันก่อนมันฉันก่อนไหมมันฉันก่อนไหม
เอาอีกแล้วเหรอเอาอีกแล้วเหรอ
โดดเข้าไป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 
โดดออกไปเพื่อนอะไรโอ้มึงดูดิ
โดดเข้าไป โดดเข้าไปทำไมอะ
โดดเข้าไปโดดเข้าไป
นี่ไงเล่นแบบเนี้ยไอ้เหี้ยเลยตายห่าแบบเนี้ยแหละ
อุ้ยสวยสัตว์มีมาร์ค
เมื่อกี้มัน
สวยพี่สวยโอ้ยสวยพี่สวย
ดูดิมึงดูดิ
โอ้ยสวย
เดี๋ยวจบได้
มึง
สวย
จบได้จบได้
ดูดิ
พอดิ
สวยสวย
ไม่จบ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 
จบขวาจบขวาจบขวาเพื่อน
ไม่จบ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  ไม่จบไม่จบเดี๋ยวแจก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 ไม่จบไม่จบไม่จบ
ใจสัก
กวนตีเคลียร์ให้เพื่อน
ยิง เฮ้ยเราวิ่งเข้าบ่อกันสี่คนปะไปปะ
เออไปดิไปดิไปดิ
ไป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 
ไปให้มันวิ่งเข้าบ่อกันวิ่งเข้าบ่อกัน
ไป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 ให้เราโอ้โหเรากิจกรรม
เอ้ยอย่าให้มันฆ่าอย่าให้มันฆ่าเดี๋ยวมันได้ตังค์เข้าเลยพี่
เข้าไปเข้าไปเข้าไปเลย
ไป
เออ
เออ
<laughs>
ไม่มึงทำอะไรกันเนี่ย
มึงเล่นกันเป็นปะวะเฮ้ยอีก3 คน 4 คนเนี่ยมึงเล่นเป็นปะเนี่ยมึงทำอะไรกันวะเฮ้ย
ไอ้เหี้ยเน็ตไหล
ไอ้ อยากปั่น
ไวไฟไหลว่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยตูขับ
เลย
ไอ้มิกไม่การเหรอโอเคโอเคกูจัดการเองเพื่อนมึงไม่การกูการเอง
โอ้ไอ้เหี้ย ไม่ไหวเหี้ยไม่ไหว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 
กูไปแล้วกูไปแล้ว
ไม่ไหวว่ะอย่างเงี้ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
อุ้ยใครเข้าหลังอ่ะใครเข้าหลังอ่ะ
ไม่มีไม่มีไม่มีไม่ม
ไม่ไหวไม่ไหว คือรีมิกก็ไม่มีประโยชน์เลยใช่ไหมเนี่ยถามจริงๆเหอะ
ี
โอ้ยหิวจนเลือดเต็มกูไม่มีประโยชน์กันแน่
คิวเลือดตัวเองเต็มหรือเปล่าไอ้เหี้ย
จริงเลือดตัวเองเต็มไอ้เหี้ย ของอะเฮ้ยของอะเล่นอะไร
ไอ้มิกคิวดิโอ้โห
เล่นอะไรเล่นอะไรกันเล่นอะไรกันเฮ้ย
บนเล่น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 บน
กูจบกูจบกูจบให้เพื่อนบวกบวกบวกไป
ไอ้เหี้ยตัวเหี้ยนี่มันโหดจังวะไอ้สัส
กูจบเอง
ไอ้เหี้ยเลือดมันฟัน
ไอ้เหี้ยเด็กต้าเนี่ย
ไอ้เหี้ยเลือดแม่งฟันโคตรแรงเลย
กูเล่นแบบลำ
อุ้ย
เรียบร้อย
ลำเลยแบบลำ
มันกลับบ้านสองตัวตีคองได้เพื่อน
เฮ้ยมาเอา dark เร็วมาเอา dark เร็วมาเอา dark เร็วเพื่อนๆ
มิกมาตี dark ไอ้มิกมาตี dark ดิมิกเลนมึงนะเว้ยเลนมึงนะเว้ยเฮ้ย
ไอ้หมีมึงไม่เล่นโลมึงเล่นดีมึงฮิวดิโอ้
โอ้ยเจเลนมึงนะเนี่ยมึงมาตี
เอ้ยเอ
dark หน่อยเฮ้ย
ตีอยู่ตีอยู่ตีอยู่
้ยโคตรเซ็งเลยวะ
แล้วทำไมกูได้ dark เนี่ย
ก็ดีแล้วไง
<laughs> ปล่อยเลยด้วยนะ
ไม่รัดทำไมมึงไม่รัดมิกทำไมมึงไม่รัด dark ไป
เฮ้ยออกตัดคิวกันเยอะเกินไอ้เหี้ยสามเล่มเลยเหรอตัดคิวทีมเราอะ
ร้านเลย
ขายแล้วผมขายแล้ว
ไอ้เหี้ย
กูขายออกมงกุฎแล้ว
ไม่ออกทำอีกเอาออกสามเล่มเลย
กูออกมงกุฎแล้วไอ้เหี้ยเยอะไปเยอะไป
มิกตันมิกตันตันสามให้กูดูหน่อยมิก
เฮ้ยมันตีมังกรเราอย่ามันตีมังกรเราดิเพื่อน
กูฮิวมังกรกูฮิวมังกร
เฮ้ยลิกเตอร์ลิกเตอร์พูดอีกแล้วลิกเตอร์พูดตลอดเลยคนเนี้ย
กูว่าเล่นไปเล่นมากูว่าแพ้สัส
เฮ้ยมันโคโนโฟแล้วมิกมิกมึงไม่มีล้างเหรอ อ้าวตายเหงาเหงาเข้ามาล่ามันเลยเข้ามาล่ามันเลยเออเข้ามาล่ามันดิโอ๊บทำไมมึงไม่ใส่มันวะมึงไม่ใส่มันวะทีมนู้นนะมึงใส่มันเลยมึงใส่มันให้หมดเลยกูไม่ช่วย
เข้ามา
เตหน้านะเว้ยเฮียเสร็จสกิดว่ะพวกแม่งอ่ะ
ลิกเตอร์เอโอลิกเตอร์มึงเอามันดิไอ้เหี้ยนี่กูหมั่นไส้นานแล้วไอ้เหี้ยเอาแต่กูไอ้เหี้ยนี่กูกวนติรัวๆมาดิไปไหน
<laughs> มันอยู่ไหนมันเตะกูไม่เคยโดนเลยมึงรู้ป่ะ
เหี้ยมันงัดแต่กูไอ้เหี้ยไอ้เด็กคนนี้
เกมอะ ทั้งเกมมันเตะกูไม่โดนเลยนะทั้งเกมอะ
มาเพื่อนไปไหนวะ
inbox ไปเพจไอ้ใครชนะนะครับทักมาเลยนะครับ inbox ไปที่เพจเลยนะครับ
ไม่เดี๋ยว ห้าคนเนี้ยมึงทักรอไว้เลยห้าคนเนี้ยทักรอไว้เลย
กดจิ้มค้างไว้เลยอ่ะ
ไอ้มิกไม่ฮิวเหรอไม่ฮิวเหรอเพื่อน
ไปอีกเข้าอีกเข้าอีก
เข้าไปเข้าไปสวย
เฮ้ยเข้าไปอีกเข้าไปอีกกูมีฮิวอีก
ได้
กูลำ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 
เอ็กคิวเอ็กคิวสวยหวานจ๊วบหวานจ๊วบ
กูลำ
ปล่อยมันตาย
ปล่อยมิ
กูลำ
ปล่อยมันตาย
กปล่อยมิกปล่อย
สวย
เออสวย
มิกสวย
สวยสวยกูลำเออสวย
สวย ไอ้ฝั่งมันก็เล่นเป็นนิวา
อุ้ย
เอาไอ้เชี่ยแล้วเอาแล้วมึง
ยัดแม่เอาแล
อุ้ย้
ว ไอโอเรียบร้อยเอ็นว่ะเอ็นกูบอกเลยเอ็นไก่เลย
เฮ้ยไม่เอ็นไม่เอ็น
เฮ้ยเฮ้ย
ไป
ไอโอ
ไม่เอ็นไม่เอ็น
พระเอกพระเอกมาตอนจบวะน้องพระเอก
สวยสวย
<laughs>
มาตอนจบเว้ยน้อง
สวยเหลือลิกเตอร์เหลือลิกเตอร์
พระเอกมาตอนจบไอ้เจมส์ขอเจมส์เฮ้ยเจมส์
มึงฆ่ามันดิเอาไป
ไปไปเราจบกัน ไม่มีลิมิตก็บวกชนะเหมือนคลิปตอนซ้อมทีมครั้งแรกอ่ะ
จริงไอ้เหี้ยไม่มีรีมิกก็ได้กูบอกเลยเกมนี้จริงๆมึงก็ดูเอาละกันมึงก็
จ้า
ได้กูเท่านั้นแหละกูดึงกี่ skill ดึงไม่เห็นอยู่
ดูเอาละกันมึงพิจารณากันเอาเองอะ
จ้า
พิจารณากันเอาเองน้อง
จ้า
ๆด่า
ไอ้เหี้ยคนเข้ายังดูคนดูยังคนเล่นยังขำมามึงดูดิ
<laughs>
ดูดิเขายังขำอ่ะเขาบอก
เอาแค่ไก่ตัวเดียวก็มันแล้วรีมิกเอาเหี้ย
ไม่มีไก่ไม่มีไก่
เอาได้เหรอมึงอ่านดีๆมึงอ่านดีๆมึงอ่านดีๆ
โอ้โหไม่มีอันตีไอ้เชี่
มึงใช้ใจอ่านดิ
ไอ้เจไม่กดอันตีอ่ะเพื่อน
ย ไม่มี2 วิกูจะตีฝืนตีป้อมให้แตกโอ้
โอไป
เอาโอ้
โอโอโอ
เรียบร้อยโอ้
โอ โอฮะโอฮะโอ
โอ้ โอ้ โอ้ยโยนเกิน
มันเป็นแผนไงเทมิกเสียตังค์
แผลเนี่ยไอ้กูว่าแพ้ไอ้ตัด
เล่นได้เล่นได้เล่นได้
อ่า
ไม่เล่นเลยไม่ได้
เล่นได้นะไม่เล่นได้ตรงไหนมามึงดูตัวมึงก่อน3-4ไฟเนี่ยมึงไม่มีประโยชน์เลยมิก
เล่นได้จริงเล่นได้จริง
เฮ้ยอย่าเสียมังกรอย่าเสียมังกรอย่าเสียมังกร
อ่ะกูจะดูกูจะดูนะ กูจะดูกูจะดูมึงเปิดมันเลย
เอาดิเอาไม่เอากันนกอ่ะ
ไอ้มิกไปไกลๆกูดิไอ้เหี้ยกูเล่นคนเดียวไม่ต้อง
เอาดิเอาดิว่าจะช่วย
ที่กูไม่เล่นก็เพราะมึงอยู่ใกล้ๆนี่แหละ
กลัวอะไรวะไอ้ฝั่งนู้นตายสาม
เนี่ยพอมึงไม่อยู่แล้วกูก็ใส่เนี่ยเพื่อนพอกูไม่อยู่แล้วกูก็ใส่ให้เนี่ยเห็นปะ
เอ้ยมิกมึงเข้าไปตายทำไมอ่ะโอ้ดูไอ้มิกโยนเกินเอ้ย
โอ้มีมึงไม่ช่วยเพื่อนเลยวะเฮ้ยเอาคนดูดิกดสิปินวิ่งไงเนี่ย
ถอยด ไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้ดูดิเหี้ยคนเรา
แล้วบอกเล่นได้แล้วบอกเล่นได้
รู้ตัวรู้ตัวรู้ตัวโอ้ยมึงเล่นอย่างนี้
ดูคนดูเขาบอกนะ
เข้าไปขาดดีมิกเร็วเข้าไปเข้าไป
เฮ้ยมิกมึงปล่อยมันเอา dark
กิจกรรม
เฮีย
มาได้ไง
พี่มิกแต่เพื่อนใน
ได้นะเฮียได้เนี่ย
เอ้าโอ้ย
ทีมแบก
ไม่ได้ว่ะ
อ่ะปล่อย dark เฉยแพ้ละ
กิจกรรมพี่มิกแต่เพื่อนในทีมแบกโอ้เขาดูเกมเป็นนี่หว่าคนเนี้ย
เออไอ้เหี้ยกูยังชอบเลย
คลองคลองคลองมาคลองเร็วมาคลองเร็ว
ไปเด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 
ตรงเราตรงเราตรงเราเยอะตรงเราเยอะ
ถ้ามิกอยู่ผมไม่อยู่พี่ถ้ามิกอยู่ตรงนั้นผมไม่อยู่ตรงนั้นนะผมบอกก่อน
บุ้มโอ้โหถอยอยู่พี่
ถ้ามิกอยู่ผมไปล่าง
โอเคโอเค
แพ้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 นะไอ้เหี้ยโดนเสียของนี้แพ้เลยนะโอ้เรียบร้อยไอ้เหี้ยภูลสวัสดิ์
ไปอยู่
ไอ้เจมส์
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
เหี้ย
ใครเข้ามาใหม่นะครับฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับผมฝากกดติดตามด้วยนะ
มึงก็ยังมีคนติดตามมึงอีกเหรอวะเฮีย
เฮ้ย
เฮ้ยบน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 เฮ้
เฮ้ยเจมส์พุ่มบนพุ่มบนเข้าไปเลย
ย ทันนะเว้ยทันนะเว้ยเอาป่ะ
ลิกเตอร์ไปไหนวะ
หน้าเรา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 มี
เอา
เอา
ไหนพี่
ดิเอาดิ
เอาซ้ายปิดไปเอาซ้ายก่อนปิดไปเอาซ้ายก่อน เปิดของเจมส์เปิดของเจมส์
มาดิโอ้ยบัตเตอร์ไฟพี่โอ้แม่จ๋า
เฮ้ยเพื่อนใส่แล้วโอ้โอ้โอ้ โอ้
โอ้เรียบร้อยว่ะ
พี่มาฮิวพี่
เจมส์เจมส์เจมส์เปิดของเจมส์เปิดของเปิดของไม่มันติดเว็บมันติดเว็บมันติดเว็บบ้าน
มาฮิวมาฮิว
โอ้ยยากูตาโดนลู่อ่ะ กูต้องมีเจาะเวทใช่ไหมไอ้เหี้ยมึงถึงจะโดนกันเนี่ย
ได้อีกแล้วโอ้
มึงวิ่งไปปล่อยหน้าบ้านสามทางเลยจบจบปะ แวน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 รถกูอย่างแรงอะตอนนี้อะ
กูคุ้นในบิดลูกกระตาแดนน่ะกูบอกแค่นั้นนะ
ลูกตาแดง
ถ้ากูคุ้นในบิดปุ๊บลูกกระตาแดนน่ะลูกกระตาหลุดหมดอะพวกแม่งอะ ไฮยาเตะอยู่กลางเฮ้ยไฮยาเตะอยู่กลางเฮ้ย
เรียบร้อย มีคนแดนละ
โอ้ โห
มีคนแดน
โอ้
ไอ้เหี้ย
มีคนแดนว่ะโอ้
อะไรวะเนี่ยโอ้ไหวปะเนี่ยเฮ้ย
ยัดเดียวตายเลยว่ะไอ้สัตว์
โอ้ย
โอ้ดูมึงออกของนี่เพื่อนมึงออกมงกุฎทำไมไอ้มิกไอ้มิกอย่าออกมงกุฎเชื่อกูมันมีประโยชน์
ออกดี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 มันนกฉกแรงเชื่อกู
โลกโชคเลย
มันนกฉกแรงเว้ย เดี๋ยวกูออกสมุดแล้วมันจะฮิวแรงฮิวทีเดียวเลือดเต็มอ่ะเราจะเล่นง่าย
มาร์ค
เอ้ยใครจะเตะไป
มีอยู่ในหญ้าเขียวนะลิกเตอร์เดี๋ยวผมมาแล้ว
โอไปโอทำ
ไปอยู่ไปอยู่
การบ้านไป
เจ็บแรงมากโอ้ โหมาร์ค
เราตายแล้วเราตายแล้วเราตายแล้วเรายื้อได้ให้แค่นี้ดีกว่าเจมส์
ไม่
กูไหวกูไหวกูเอ็นกูเอ็น
ได้แค่ เจ็บได้แบบละ
กูมาแล้วจู้
มีมิกเหรอวะเกมเนี้ยเอาจริง
ไม่มี
ไม่มี
มันตายก่อนเลยมันตายเฮ้ยเอ้ยข้ามมันก่อนข้ามมันก่อนไหวปะ
เนี่ย
มาดิไอ้เหี้ยนี่เอาต้องเอาหนักๆไอ้เหี้ยนี่มันเล่นกูติ่งไอ้คิ้วเว้ย
แหวน
นี่มึงดูดิ มึงก็ดูเอาดิมิกเขาไฟแบบไม่มีมึงอะแค่นั้นแหละ
ไอ้
ไม่มีมิก
กูอยากให้ย้อนกลับไปตอน2 นาทีก่อนที่เกิดไฟไอ้พิกวิ่งก็ไปชนงัดเดียวตายเลย แล้วหลังจากนั้นเราก็ใส่กันแบบ 4-5 ชนะ
แค่นั้นแหละมิกมึงดูเอาแล้วกันว่าไม่มีมึงในไฟอะก็ชนะ
กูอยากชอบมึงเลย
ก็ชนะไงก็จะมึงก็พวกมึงก็ให้น้องๆบ้างอ่อนให้น้องๆบ้าง
ได้อะ
เอ้ากูได้ MVP ได้แล้วเนี่ยเฮียโหดเกินเจมโคกับไอ้
โอ้
ไอ้กดผิดกดผิด
นี่เขา
นะครับก็ตอนนี้นะครับมีกิจกรรมนะครับเล่นกับคนดูนะ
เฮ้ยมึงอย่ามีกัน
เข้ามาสนุกนะครับ อะไรนะ มีเกมหนึ่ง
แย่เลยพี่จังหวัดผมติดโควิด548คนแล้วโอ้โหสวยเลย
โอ้โหใช่เหรอได้ข่าวกูเห็นมีติดแค่10 คนเนี่ยผมกูอยู่ที่ไหนเนี่ย
จังหวัดอะไรวะ
เอาต้องเอามาติดรีมิกไง